เอาละครับผมในคลิปนี้นะฮะผมก็จะมาแนะนำแล้วกันนะครับสำหรับผู้เล่นที่อยากจะเล่น priest สาย turn undead นะครับผมว่าเฮ้ยสายเนี้ยมันเล่นยังไงนะครับผมแล้วมันเก่งจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดเรื่องนี้กันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับผมก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยนะครับผมว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็น main สาย turn undead นะครับแต่ว่าลองปรับเปลี่ยน skill ลองเปลี่ยนเฟืองเปลี่ยน status มาทำไกด์ให้เพื่อนๆดูนะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันเลยนะครับมาดูที่ตัว skill turn undead ก่อนนะครับ turn undead เนี่ยก็คือเขาบอกว่าถ้าอัพเต็มเลเวล20เนี่ยมันมีโอกาสพื้นฐานเนี่ย 20%นะครับที่จะสังหารเป้าหมายได้ในทันทีเลยนะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าสังหารไม่ได้เนี่ยมันก็จะสร้าง Holy M Damage เนี่ย 50%เท่านั้นเองนะซึ่งมันโคตรน้อยเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะมีผลต่อแค่ monster ที่เป็น Undead เท่านั้นนะครับถ้าเกิดไปใช้กับตัวอื่นเนี่ยก็จะใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับโดยโอกาสที่จะเกิดการแบบว่า turn ทีเดียวแล้วติดเนี่ยคือมันขึ้นอยู่กับค่า luck แล้วก็ค่า INT นะครับผม ซึ่งเอฟเฟกนี้ก็จะไม่มีผลต่อบอสนั่นเองนะครับผมโอเคครับผมก็พื้นฐานมีให้ 20 นะครับผม ทีนี้เนี่ยเราจะเพิ่มโอกาสได้เนี่ยผมก็จะลง status เป็นแบบนี้นะครับก็จะลงเป็น luck 99 นะครับแล้วก็ INT 72 นั่นเองนะครับถามผมว่าอันไหนเนี่ยมีผลมากกว่าส่วนตัวเนี่ยผมก็ลอง test แล้วก็ดูไม่ออกนะฮะดูไม่ออกจริงว่า INT หรือ luck มากกว่าแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็น luck ละกันนะเพราะว่ามันแบบเป็นการเพิ่มโชคอ่ะ ใครรู้ตรงนี้ก็บอกผมทีละกันนะผมก็เลยลง luck 99 แล้วก็ INT 72 นั่นเองนะครับส่วนอุปกรณ์ที่หลักๆเราจะใช้เนี่ยก็คือจะเป็น Holy Stick เนาะเพราะว่า Holy Stick เนี่ยมันจะ ลด cast time นะครับของ Turn Undead ได้ 50% นะก็คือคาถาเดียวกับคาถา Magnus นั่นแหละนะครับส่วนประดับเนี่ยถ้าเกิดว่าใครอยากจะเป็น main สายนี้จริงๆเนี่ยก็ไปหาประดับ INT ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นประดับ Rosary ที่เพิ่มค่า luck ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมก็สายนี้เนี่ยข้อดีคือยังไงข้อดีคือทำของไม่เยอะครับทำของไม่เยอะคุณก็สามารถที่จะฆ่า monster undead ได้แบบสบายๆแบบที่ทุกคนเห็นอยู่แบบนี้เลยนะเห็นไหมครับผมว่าเฮ้ยเราไม่ต้องทำของอะไรเลยเราแค่ทำค่า INT ค่า luck ให้มันเยอะใส่การ์ดอะไรก็ตามที่เพิ่ม INT เพิ่ม luck ได้นะครับแค่นี้ครับมันก็จะเล่นได้ค่อนข้างสบายแล้วนะครับแล้วก็อย่าลืมครับมันจะมีเฟืองอยู่ 2 อันนะครับอันแรกคือ Turn Undead Prediction นะฮะตัวนี้จะช่วยลด Common Cooldown นะครับของ Skill Turn Undead ลงนะตามเลเวลที่เพื่อนๆมีเลยใครมีเฟืองสีทองก็ใส่สีทองใครมีเฟืองสีม่วงก็ใส่สีม่วงนะฮะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมก็จะเป็น Divine Reincarnation นะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็น rune ที่เป็นเฟืองเนาะเป็นเฟืองที่สำคัญมากๆนะครับเพราะว่ามันเพิ่มโอกาสสำเร็จพื้นฐานอีก 11% นะอันนี้เลเวล7นะครับนั่นหมายความว่าเราก็จะมีโอกาสพื้นฐานเนี่ยอยู่ที่ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะประมาณ 31% นะครับบวกกับค่า luck ค่า INT อีกที่มันไม่ได้บอกว่าคำนวณยังไงนะครับผมก็เรียกได้ว่าแค่นี้ผมก็แทบจะ turn ติดตลอดแล้วนะเนี่ยก็จะมีแบบ มีหลุดบ้างฮะ เนี่ยไม่เกิน3ทีอ่ะมันก็จะตายนะครับเนี่ย1 2 3อ่ะเนี่ยประมาณเนี้ยครับแต่ว่าถ้าโชคดีจริงๆก็ทีเดียวนะครับเนี่ย2ทีนะครับถามว่ามันเก่งไหมเนี่ยสายเนี้ยคือมันเหมาะกับคนที่แบบอ่ะอาจจะไม่มีกำลังในการทำแม็กนัทให้แบบว่าแรงจะจัดอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็โอเคอยู่ครับแต่ว่า ในมุมมองผมเนี่ยมันก็ยังห่วยอยู่นะครับณปัจจุบันเพราะว่าตัวละคร monster ที่เรา turn ได้อย่าง Evil Druid เนี่ยมันให้ค่า exp น้อยครับคือถ้าเกิดเจ้า Evil Druid เนี่ยให้ค่า exp เทียบเท่ากับ Dark Flame เนี่ยผมจะแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับแต่ก็มีสายนี้ไว้ก็ไม่เสียหายนะครับเพราะว่า ถ้าอนาคตน่ะมันมีตัว Monster Undead ที่มันให้ค่า exp เยอะแล้วเราเก็บเลเวลได้เร็วเนี่ยมันก็แอบน่าสนใจเหมือนกันนะครับตอนนี้ Evil Druid มันให้ exp เทียบกับ Dark Flame แล้วมันน้อยมากนะครับแล้วก็ข้อดีก็คืออย่างที่บอกครับว่าสายงบน้อยเล่นได้ครับแค่หาค่า INT ค่า luck ให้ได้มากๆนะครับคุณก็จะสามารถ turn ไปเรื่อยๆแบบนี้ได้แล้วนะครับอะไรก็ตามที่เพิ่มค่า INT ค่า luck เนี่ยคุณสามารถใส่มาได้หมดเลยจะเป็นการ์ด Desert Baby ก็ได้นะครับใส่ขนนกเพิ่ม INT อะไรต่างๆเนี่ยเพิ่มได้โดยที่เราไม่ต้องสนว่าเราจะมี M Attack M Damage เท่าไหร่จะมีเจาะเกราะเท่าไหร่ขอแค่ INT luck เยอะๆนะครับลืมบอกไปนะครับก็อย่าลืมนะครับ buff AB นะครับผมแล้วก็ buff กอเลียด้วยนะครับถ้าเกิดเป็นไปได้ใครจะใส่ ตัวเฟืองที่ช่วยให้ Blessing เนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นก็ช่วยได้นะเพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มค่า INT เนาะกอเลียก็เพิ่มค่า luck นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะใช้ประมาณนี้ครับ turn ไปเรื่อยๆนะก็เล่นสบายครับเล่นง่ายๆแต่ไม่ได้เก่งหรือหวือหวาขนาดนั้นนะครับผมอ่ะใครมีความคิดเห็นยังไงหรือว่าอยากจะเสริมอะไรเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับสาย turn undead ตรงนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมว่าเฮ้ยผมว่าตรงนี้เสริมได้อีกหรือว่าอะไรเพิ่มได้อีกเนาะส่วนใครที่ยังงงหรือสงสัยตรงไหนนะเกี่ยวกับสาย turn undead เนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาได้เช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าสั้นๆประมาณนี้แล้วกันแนะนำสำหรับคนที่อยากจะลองมาเล่นสาย turn นะของผมก็ทำได้ประมาณนี้ครับจริงๆถ้าคิดว่าเปลี่ยนประดับเป็นโรเซลี่ได้เนี่ยผมก็จะ turn ติดบ่อยกว่านี้เนาะอันนี้ก็ยังมีแบบ fail fail บ้างไม่ติดบ้างติดบ้างนะฮะมันก็เลยอาจจะทำให้ช่วงจังหวะที่เราเก็บเลเวลจริงๆเนี่ยมันคาดเคลื่อนได้เนาะแบบติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรเงี้ยครับผมโอเคครับก็หวังว่าคลิปนี้นะเพื่อนๆจะได้ความรู้จากคลิปนี้ไปไม่มากก็น้อยนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ